สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่าน แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้าน 168 ประเทศทั่วโลก บัดนี้ เวลาที่ทุกท่านรอคอยได้มาถึงแล้ว นั่นคือ ละครเวที จากคณะสังคมศาสตร์ ภาควิชาจิตวิทยาภาคพิเศษ หมู่ 170 ที่จะแสดงละครเวที อันนี้เป็นมุก แสดงละครเวที อันเป็นละครที่ลึกซึ้ง เนื่องจากเป็นละครเวที อันเป็นการแสดงโลกทัศน์ของปรัชญา ละครเวทีแห่งนี้ เราตั้งชื่อเรื่องว่า โดมผู้จองหอง ขอแนะนำ ตัวแสดงคนแรก กล้องช่วยแพนจับความหล่อเขาด้วย สวัสดีสิ ปรบมือหน่อยสิครับ เพื่อพิสุทธิ์ประพล จิตวิทยาคลินิก รับบทพระเอกของเรื่อง ในห้องนี้ไม่มีใครหล่อเกินเขาแล้ว คนที่สอง พิมมาดาวัฒนาเลิศวินิตน้องเฟิร์น รับบท สาวน้อยวัยใส อายุแค่เพียง 17 ปี อยู่ชั้นม.5 คนต่อไป คนคนนี้ ขอให้นิสิต จับตาดูให้ดี เพราะเขา จะแสดง ตัวละครที่มีความสำคัญยิ่งในเชิงจิตวิทยา รัชดาพร โสมศรี เธอรับบทเป็นแม่สมศรี ซึ่งวันนี้เธอจะโทรมผิดปกติ เพราะเธอเป็นแม่ ที่ชอกช้ำ และคนสุดท้าย โปรดสังเกตว่า เธอสวย เต็มที่เลย สุนิสาสุบิน เธอรับบทเธอเองเป็นคุณหญิงสุนิสา ซึ่งเธอก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอคือภรรยาของผมเอง และคนสุดท้าย สำหรับวันนี้ที่จะไม่แนะนำไม่ได้ เพราะเขาเป็น ผู้กำกับ เป็นคนพากย์ เป็นนักแสดง เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะเขาคือ อาจารย์ชัชวาลชิงชัย อีกคนหนึ่ง กล้องช่วยแพนไปด้วย ผู้ช่วยผู้กำกับ นะผู้ช่วยผู้กำกับวันนี้ ถ้าไม่มีเธอคนนี้ รับรองได้เลยว่า งานกร่อยแน่ ชนพร ดุสิตาอัมพร ขอเชิญทุกคนรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ เข้าที่ ชัชวาลโปรดักชั่นภูมิใจเสนอ โดมผู้จองหอง เป็นเรื่องผู้ชายคนหนึ่ง ที่มีความรักในธรรมชาติ จนพลาดท่าไปทำสาวน้อยลูกแม่ค้าขายผักตั้งท้อง เขาจึงนำเรื่องไปปรึกษาคุณหญิงแม่และคุณพ่อของเขา คุณพ่อได้เสนอทางเลือกให้เขาสองทาง ก็คือการพาสาวคนรักของเขาไปทำแท้ง หรือถ้าเขาไม่เชื่อ ก็จงออกจากบ้านไปอย่างตัวเปล่า เขา จะตัดสินใจเลือกทางเส้นไหน โปรดติดตามชมได้ณบัดนี้ ฉากที่หนึ่ง แม่จ๋า พ่ออยู่ไหน เฟิร์นสาวน้อยชั้นม.5 วัย 17 ปี ลูกสาวสมศรีแม่ค้าขายผักในตลาดอมรพันธ์ย่านบางเขน หลังจากที่เธอฉลองวันเกิดครบ 17 ปี เธอรู้สึกสงสัยในชาติกำเนิดที่เกี่ยวกับพ่อของเธอ เพราะตั้งแต่เกิดมา เธอไม่เคยเห็นใบหน้าของพ่อเธอเลย เธอจึงรวบรวมความกล้า สอบถามถึงพ่อของเธอในคืนหนึ่ง ในขณะที่แม่กำลังทำกับข้าวฉลองวันเกิดให้เธอ
แม่แม่รักหนูปะ
รักสิลูก
หนูถามอะไรแม่หน่อยได้ไหม
อะไรล่ะลูก
ทำไมอ่ะเวลาหนูแบบไปโรงเรียนอย่างเงี้ยตอนเย็นๆพ่อของเพื่อนก็จะมารับเพื่อนอ่ะหนูก็เลยอยากรู้ว่าทำไมหนูถึงไม่มีพ่อเหมือนคนอื่นเขา
แกจะถามทำไม แล้วผู้ชายชั่วๆพันนั้นน่ะ แกจะรู้ไปทำไมฮะ
ก็หนูก็17 ปีแล้วแม่หนูจะไม่มีสิทธิ์รู้เลยเหรอหนูเป็นลูกเต้าเหล่าใครหนูไม่ได้เกิดจากกระบอกไม้ไผ่นี่แม่
ทำไมแกถึงอยากรู้เรื่องวันนี้ ทำไมแต่ก่อนแกไม่ถามฉัน ทำไมต้องเป็นวันนี้ด้วย
ก็อยากถามวันนี้อะค่ะ
ได้ ถ้าแกอยากจะรู้เรื่องพ่อของแก ฉันจะเล่าให้แกฟังเอง เมื่อ17 ปีก่อน ฉันท้องแก ฉันหนีตามของพ่อแกมา แกรู้ไหม ฉันทรมานแค่ไหน พ่อแกมันทิ้งฉันไปฉันจะกลับไปหาพ่อแม่ฉันก็แม่ฉันจะไม่ยอมรับฉัน ฉันต้องทรมานเลี้ยงแกมา17 ปี แกเห็นไหมเฟิร์นแกเห็นไหมว่าผู้ชายมันเลวแค่ไหนผู้ชายมันเลวยิ่งกว่าหมาชั่วช้าเหมือนกันทั้งโลกแกจำเอาไว้นะเฟิร์น แกห้ามมีอะไรกับผู้ชายก่อนแต่งงานเด็ดขาด ถ้ามันไม่มีเงิน500,000ไม่มีทอง10 บาทมาขอแกแกก็ห้ามแต่งงานกับมันเด็ดขาดเข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะแม่
ดีมาก แต่ถ้าแกไม่เชื่อฟังฉันแล้วก็ ฉันจะตัดแม่ตัดลูกกับแกจำเอาไว้
ค่ะแม่หนูจะเข้าใจ เออแม่หนูมีอะไรจะถามแม่อย่างหนึ่งอะ
อะไรเหรอลูก
หนูอยากรู้ว่า รูปที่หนูเห็นเนี่ยผู้ชายคนนั้นเขาเป็นใครอะคะเขาเป็นญาติโกโหติกาฝ่ายไหนของเราอะคะ
คนไหนอ่ะ
คนนี้อะค่ะ
อ๋อนี่เป็นพ่อของแกพ่อฉันพ่อที่ทิ้งแกไปไง แกดูหน้ามันไว้นะ แกดูหน้ามันไว้ มันทำกับแม่ได้ลงคอ
เฟิร์นโผเข้ากอดแม่ด้วยความสงสาร เธอไม่น่าถามถึงพ่อของเธอเลย มันเหมือนน้ำกรดรดราดใจแม่สุดที่รักของเธอ เธอให้สัญญาว่าเธอจะเป็นลูกที่ดีเชื่อฟังคำสอนของแม่เธอ และเธอจะจดจำพ่อคนนี้ไปชั่วนิรันดร์ บทที่สอง หลอมละลายรวมเป็นหนึ่ง วันหนึ่ง ชัชวาลเจ้าของธุรกิจตลาดย่านอมรพันธ์ ได้พาโดมลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเพียงคนเดียวของเขา ไปเยี่ยมตลาดที่เขาเป็นเจ้าของ ขณะที่เดินผ่านแผงผักร้านสมศรี ซึ่งในวันนั้นเฟิร์นสาวน้อยได้ไปช่วยแม่ของเธอขายผัก
ผักผัก
เมื่อทั้งคู่ได้เจอกัน กามเทพได้แผลงศร ทำให้ทั้งคู่ได้เกิดรักแรกพบ
เห็ดจะเห็ดเห็ดจ้า
โดมนัดเฟิร์นไปเที่ยวข้างนอกอยู่เสมอ
10 โล10 บาทลูก10 โล10 บาท
โดยที่ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลย3 เดือนผ่านไป เมื่อความรักของทั้งคู่สุกงอม โดมจึงตัดสินใจขับรถพอช พาเฟิร์นไปที่คอนโด หรูของเขา และหว่านล้อมเพื่อให้เฟิร์นได้ยอมตกเป็นของเขา
น้องเฟิร์นครับ เรา มากี่เดือนแล้วครับ
3 เดือนแล้วค่ะพี่โดมถามเฟิร์นทำไมหรอ
พี่คิดว่าเรา มีเรื่องบางอย่างที่พี่มีบางอย่างที่อยากจะบอกน้องเฟิร์นนะครับ
พี่โดมมีอะไรไม่ได้บอกเฟิร์นเหรอคะ
คือ พี่มีคู่หมั้นแล้วครับ
พี่โดมพูดจริงปะ
แต่ น้องเฟิร์นไม่ต้องตกใจนะครับคือพี่กับเต้ยเนี่ยพ่อกับแม่พี่จับมั่นมาตั้งแต่เด็กแล้วครับถ้าเกิดไปไหนด้วยกันเนี่ยน้องเฟิร์นคิดว่าเป็นแค่พี่น้องนะครับไม่ต้องคิดมาก
ไม่ทันแล้วไง ค่ะ พี่โดมถอนหายใจกลุ้มใจอะไรเปล่าคะ
พี่มาคิดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเราเนี่ยพี่ว่ามันแปลกๆไปนะครับน้องเฟิร์น
แปลกไงพี่โดมเราก็รักกันดีออก
เวลาพี่ไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงอย่างเงี้ยพี่ได้แค่จับมืออย่างมากก็หอมแก้มน้องเฟิร์นนะครับ พี่ไม่ได้อะไรมากกว่านี้เลยอะ
ค่ะ แล้วแต่เฟิร์นก็อายุ17 ปีนะพี่เฟิร์นว่าแค่นี้มันก็มากพอแล้วเฟิร์นก็เพิ่งม.5 เองอะ